กราบเรียนผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนโรงเรียนทานตะวันไตรภาษาทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวบุญญาพรหลายทวีวัฒน์
My name is Jia Yuanzhang.
我叫李彦杰。
วันนี้พวกเราทั้ง3คนได้มารับหน้าที่เป็นพิธีกร เนื่องในโอกาสวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนทานตะวันไตรภาษาค่ะ
Today, three of us are the hosts for STS in this Teachers' Day ceremony.
今天的拜师节活动将由我们三位代表向日葵国际语文学校担任主持人。
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญดร.ขวัญทิพย์ชินเศรษฐวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนทานตะวันไตรภาษา ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจิมหนังสือ และกล่าวให้โอวาท เนื่องในพิธีไหว้ครูโรงเรียนทานตะวันไตรภาษาค่ะ
First, let's welcome Dr. Kwantip to come to the stage to light the traditional candle and give a speech.
首先，让我们有请陈校长上台点燃拜师节的传统蜡烛以及致辞。
นักเรียน เตรียมตัว เคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่คุณครูทุกคนรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจเป็นที่สุดนะคะ ที่เราได้ทุกคนได้มาอยู่ณที่แห่งนี้นะคะ ทุกคนมายึดอาชีพนี้ซึ่งก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ ในโลกใบนี้มีอาชีพอยู่มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเป็นนักธุรกิจ นะคะเป็นนักวิศวกร หรืออาชีพอะไรมากมาย แต่ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนในโลกใบนี้ ก่อนที่จะไปประกอบอาชีพทุกคนจะต้องมีครู แล้วครูเปิ้ล รวมไปถึงคุณครูทั้ง3ภาษาพวกเราก็เชื่อมั่นว่า พวกเราทุกคนก็จะ นำพาสิ่งดีๆที่สุดให้กับลูกศิษย์ ไม่ว่าจะเป็นด้านของวิชาความรู้ ด้านของการปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคม นะคะ ครูเปิ้ลก็อยากจะบอกกับพวกเราทุกคนว่า ในการทำให้คุณครูทุกคนมีความสุขหรือการตอบแทนคุณครู นะคะ เราทำได้ในทุกๆวันเลยนะ วันนี้เป็นภาพที่น่าชื่นใจมาก แต่จริงๆพวกเราทุกคนก็ได้ทำให้คุณครูชื่นใจในทุกๆวันอยู่แล้ว ด้วยการปฏิบัติตัวเป็นนักเรียนที่ดีนักเรียนที่น่ารักนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นกำลังใจให้กับคุณครูอย่างพวกเราทุกคนในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อส่งให้พวกเรา ไปถึงจุดหมายปลายทางนั่นเอง นะคะ ครูเปิ้ลก็ขอชื่นชม ความตั้งใจของเด็กๆทุกคนนะคะไม่เพียงแต่นักเรียนในห้องนี้นะคะเพราะพานที่ครูเปิ้ลมองลงไปตรงหน้าเชื่อแน่ว่าก็เกิดมาจาก ฝีมือความร่วมไม้ร่วมมือกันของเด็กๆทุกคนในห้องเรียนนะคะครูเปิ้ลก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ สุดท้ายครูเปิ้ลก็คงเป็นตัวแทนของคุณครูก็คงจะขออวยพร นะคะให้นักเรียนทุกคน จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง มีความเจริญก้าวหน้านะคะและขอให้ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะความกตัญญูที่เรามีส่งผลให้พวกเราประสบความสำเร็จและมีความสุขกันทุกคน ขอบคุณมากค่ะ
ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประณต น้อมสักกา รย์ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในกาลปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะพา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทอญ ปัญญาหุนทิกเร เต เต ทินโนวาเท นมามิหัง ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจน เฝ้าเน้นเฝ้าแนะมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบ เปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปานใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู เคยทำมาตั้งแต่ปานใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนโรงเรียนทานตะวันไตรภาษา กล่าวคำปฏิญาณตนพร้อมข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนจะต้องไม่ทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น
นักเรียนทั้งหมดนั่ง
สำหรับวันนี้พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2565 ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี มีคุณธรรมนำปัญญาและใฝ่เรียนรู้ และพวกเราในฐานะตัวแทนนักเรียน ขอขอบพระคุณคุณครูทุกๆท่านที่อบรมสั่งสอนพวกเรามาค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
2022 Teachers' Day from STS ends now. We hope every student can be excellent in study and thanks to each teacher for their teaching. Thank you.
2022年向日葵国际语文学校的拜师节典礼到此结束。希望每一位学生都可以品学兼优，也感谢每位老师细心的教导，谢谢。
ขอบคุณค่ะ